เรื่องน่ารู้กับกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตอนบ้านพักเด็กและครอบครัว บ้านพักเด็กและครอบครัวดำเนินการจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อเป็นหน่วยบริการสำหรับผู้เดือดร้อนในลักษณะบ้านพักฉุกเฉิน แก่เด็ก ครอบครัว และผู้ประสบปัญหาทางสังคมในรูปแบบต่างๆ โดยจัดบริการด้านที่พักอาศัย อาหาร สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น การรักษาพยาบาล นอกจากนั้นยังทำการช่วยเหลือเรื่องการส่งกลับภูมิลำเนา การสงเคราะห์ครอบครัว การประสานส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยเหลืออย่างเหมาะสม โดยให้บริการทั่วประเทศทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภารกิจของบ้านพักเด็กและครอบครัว เป็นศูนย์รับเรื่องราวข่าวสาร ให้คำปรึกษาแนะนำแก่เด็ก สตรี และครอบครัวที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน โดยดำเนินการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านสายด่วน ศูนย์ช่วยเหลือสังคม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เป็นศูนย์ประสานงานและบริการให้ความช่วยเหลือแก่เด็กและครอบครัวที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนไม่มีที่พักพิง หรือไม่มีผู้ดูแลรับผิดชอบ เป็นสถานแรกรับดำเนินงานตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นสถานที่พักพิงชั่วคราวตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามปัญหาการค้ามนุษย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และจัดบริการสวัสดิการสังคมแก่ผู้ประสบปัญหาทางสังคมทุกประเภท โดยเด็กที่พึงได้รับการสงเคราะห์ได้แก่ เด็กเร่ร่อน หรือเด็กกำพร้าขาดผู้อุปการะ เด็กถูกทอดทิ้งหรือพลัดหลง เด็กที่ถูกทารุณกรรมทางร่างกาย จิตใจ เพศ ตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ เด็กที่ผู้ปกครองไม่สามารถอุปการะเลี้ยงดูได้ เด็กที่ได้รับการเลี้ยงดูโดยมิชอบ ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำหรือแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ ประพฤติตนไม่เหมาะสม เด็กที่ประสบปัญหาทางสังคมอื่นๆ การจัดบริการของบ้านพักเด็กและครอบครัวได้แก่ บริการด้านสังคมสงเคราะห์ การบำบัดฟื้นฟูและปรับสภาพจิตใจ การให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องที่เกี่ยวข้อง การช่วยเหลือเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจน การมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค การอำนวยความสะดวกด้านคดี การจัดกิจกรรมนันทนาการ ประเมินสภาพครอบครัว เตรียมความพร้อม เพื่อส่งคืนครอบครัวและชุมชน ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งต่อในการสงเคราะห์และคุ้มครองสวัสดิภาพ ส่งเสริมสนับสนุน บูรณาการร่วมกับทีมสหวิชาชีพ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยเหลือระยะยาว ส่งเสริมงานด้านอาสาสมัครและจิตอาสาในการดำเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชน การบริการข้อมูล ข่าวสารภารกิจกรมกิจการเด็กและเยาวชน การให้ข้อมูลและเผยแพร่กฎหมายเกี่ยวกับเด็ก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรมกิจการเด็กและเยาวชน โทรศัพท์ ศูนย์สอง สองห้าห้า ห้าแปดห้าศูนย์ ถึงเจ็ด หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ซี วาย ดอท จี โอ ดอท ที เอช เรื่องน่ารู้กับกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์